สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พามาดูแปลงนาของน้าจรูญนะครับ ที่อำเภอสามโก้นะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับเนี่ยครับ แปลงที่เห็นเขียวๆเต็มทุ่งนี้นะครับ เป็นแปลงของน้าจรูญเองนะครับ ที่แกใช้นะครับ เท็นเดอร์หมักย่อยสลายฟางข้าวนะครับ ปรับสภาพดินนะครับ แล้วก็แกก็ยังใช้ตัว แร่ใบหยกนะครับ รองพื้น ด้วยนะครับสำหรับแปลงนี้ นะครับ จะเห็นได้ว่าข้าวขึ้นสม่ำเสมอนะครับ เต็มทุ่งไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เขียวเต็มทุ่งเลยนะครับ คือประเด็นคือผมอยากจะบอกว่าเนี่ยครับ แปลงที่เราเห็นว่าเขียวๆนี้นะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ หรือว่าหน้าที่แล้วที่ทำไปนะฮะ เนี่ยครับ คือจะมีสภาพเหมือนแปลงข้างๆนี้นะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องดินนะครับ ดินเป็นกรดดินเป็นสนิมนะครับ เพราะว่าใช้น้ำนะครับ บาดาล นะครับ เนี่ยครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วแปลงของน้าจรูญนะครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้ ก็จะมีสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ คือ ข้าวขึ้นมานะครับ ขึ้นก็ขึ้นไม่ดีนะครับ ขึ้นมาก็ยืนต้นตายนะครับ ยืนต้นตายไปเฉยๆอย่างนั้นนะครับ เนี่ยครับ ก็เลยทำให้นะครับ ต้นข้าว นะครับ ขึ้นได้ไม่หมดนะฮะ ขึ้นได้เบาบางนะครับ คือแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงข้างๆกันเลยนะครับ แล้วก็ สภาพดินนะครับของทั้งสองแปลง นะครับ หรือว่าแปลงในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายกันนะฮะ เพราะว่า เป็น แปลงที่ใช้น้ำบาดาลเหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้นี่แหละครับ ดินนะฮะเสื่อมดินเสียนะครับ เนี่ยครับแปลงนี้นะครับ เป็นของ เกษตรกรท่านอื่นนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ตัวเทนเดอร์รองพื้น ไม่ได้ใช้เทนเดอร์หมักนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ใบหยกรองพื้นนะฮะก็เลยมีสภาพเป็นอย่างนี้ นะครับ จะเห็นได้ว่ามันเบาบางมากเลยครับ พี่น้องครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ คือหว่านไล่เลี่ยกันนะครับ ประมาณ หลังแปลงของน้าจรุนที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ10 วัน นะครับ เนี่ยครับ นี่แหละครับถ้าไม่มีการดูแลแก้ไขที่ดีนะฮะ สภาพนานะครับ หรือว่า ข้าวที่เราปลูกนะก็จะมีสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ผลผลิตก็แน่นอนครับ ว่ามันก็คงจะ ไม่ได้ผลผลิตที่เต็มที่นะครับ การทำนารอบหนึ่งเราก็อยากได้ผลผลิตที่เต็มที่ ใช่ไหมครับพี่น้อง งั้น เนี่ยครับเทียบกันให้เห็นจัดๆเลยเดี๋ยว จะ หันกล้องนะครับไปดูแปลงของน้าจรูญอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ แปลงนี้นะครับ จริงๆแล้วฤดูกาลที่แล้วก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ไม่ได้ต่าง กับแปลงเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้นะครับข้าวขึ้นสม่ำเสมอนะครับ แต่กอดีมากนะครับ เจ้าของแปลงบอกเองเลยนะครับ เนี่ยครับเขียวเต็มทุ่งนะครับ ไม่มีจุดไหนที่ข้าวไม่ขึ้นเลยนะครับ ข้าวขึ้นได้สม่ำเสมอนะครับ นี่แหละครับ หลังใช้เท็นเดอร์หมักย่อยสลายฟางข้าวนะครับ แล้วก็รองพื้นด้วยใบหยกนะครับ แล้วก็เมื่อข้าวอายุ 20 วันนะครับ ก็มาหว่านใบหยกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็หว่านรอบแรกนะครับ โอเคเห็นไหมครับข้าวขึ้นสม่ำเสมอเต็มทุ่ง นะครับ เดี๋ยว พาไปถ่ายดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับใช้3เกลอนะครับ นี่ครับผลลัพธ์ของการใช้3เกลอนะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับ เทียบกับแปลงที่อยู่ข้างๆเมื่อกี้นะครับ เห็นผลชัดเจนเลยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ใบเขียวตั้งเลยนะครับ นี่ ข้าวเริ่มที่จะออกรวงแล้วนะครับ นี่ครับ ให้ดูจะๆเลยนะพี่น้องครับสวัสดีครับ